บริษัท บีมอร์ ไลฟ์ มอบเข็มเกียรติยศและฉลองครบรอบ 6 เดือน วันที่ 9 เดือน 9 กันยายน 2566 ตรงกับวันเกิดคุณหมอจอย ดร.ปรียนันท์ มงคลสุริยะเดช นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ฉลองวันเกิดครบรอบ 55 ปี นำโดยเมตตาในพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณมุนี เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม กรรมการมหาเถรสมาคม มาเป็นประธาน และได้น้อมถวายภัตตาหารเพลและไทยธรรมประกอบด้วยสินค้าสุขภาพบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ จำกัด และแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมเป่าเค้กและร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณหมอจอย ช่วงบ่ายมีพิธีมอบเข็มเกียรติยศให้กับนักธุรกิจบีมอร์ ไลฟ์ ที่ได้รับตำแหน่ง Champion Mentor และ Ambassador พร้อมทั้งแถลงข่าวโปรเจกต์ในอนาคต เนื่องจากทางแบรนด์ของเรามีการทำโรงงาน OEM เป็นของตัวเองอยู่แล้ว และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆธุรกิจมานานกว่า 21 ปี ในวันนี้ทางแบรนด์จึงอยากเสนอธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่าย เพื่อสร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจรวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจสร้างรายได้ โดยเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เหมาะสมกับการตลาด และมีแผนธุรกิจที่ดี สามารถจ่ายผลตอบแทนได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน จึงเกิดแบรนด์ บีมอร์ ไลฟ์ ขึ้นมา เพื่อสร้างโอกาสนำพาสู่ชีวิตที่ดีกว่า บริษัท บีมอร์ ไลฟ์ จำกัด เป็นธุรกิจเครือข่ายที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 เพื่อมุ่งหวังที่จะสร้างโอกาส สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และมอบคุณค่าให้กับสังคม ผ่านสินค้าและแผนธุรกิจที่ดี เพื่อนำพาทุกท่านไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า แบบมั่นคงและส่งต่อถึงลูกหลานได้ ช่วงเย็นมีงานเลี้ยง แสงสีเสียงครบรอบ 6 เดือนบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ เพื่อมอบความสุขให้กับนักธุรกิจ บีมอร์ ไลฟ์ ทุกท่าน ถึงเป็นการเปิดบริษัทมาแค่ 6 เดือน แต่บริษัท บีมอร์ ไลฟ์ จำกัด ก็สามารถสร้างผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้รับรายได้หลักแสนต่อเดือนมาแล้วอย่างต่อเนื่อง
ถึงความสำเร็จในวันนี้หน่อยค่ะเห็นว่าเป็นพิธีมอบเข็มด้วยตรงนี้คือผู้ที่ได้รับมอบจะเป็นผู้ที่กระทำอะไรความดีงามยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเข็มนะคะ วันนี้ก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำธุรกิจนะคะ เพียงแค่ 6 เดือนก็มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ก็จัดงานในการมอบเข็มขึ้นมาค่ะ
ค่ะเกี่ยวกับบริษัทหน่อยค่ะตอนนี้เราเป็นบริษัทเกี่ยวกับยังไงบ้างคะที่เปิดมา6เดือนแล้วประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็บริษัททำเครือข่ายนะคะ แต่ด้วยความที่เบื้องหลังนั้นก็คือมีบริษัทเป็นผู้ผลิต ยาวนานมากว่า 20 ปีทำให้ความสำเร็จในวันนี้นอกจากสินค้าแล้วเราก็มีทีมที่ดีด้วยค่ะ ทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีเช่นกันค่ะ
ค่ะในส่วนของเป็นผลิตภัณฑ์ของ บีมอร์ ไลฟ์ อะค่ะเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เป็นตัวชูโรงของทางบริษัทเราอะคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเราในปัจจุบันเราเห็นทุกท่านนะคะทานกาแฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเชี่ยวชาญด้านสมุนไพร เรามองว่ากาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟคือกาแฟเพื่อสุขภาพ แต่ทั้งนี้ต้องอร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเราทานอะไรทานกาแฟเพื่ออร่อยอร่อยแต่ว่าร่างกายเราได้ประโยชน์ในการที่ทำให้ร่างกายเรามีประโยชน์ในการที่ทำให้เราแก่ช้าลงและทำให้เราป่วยช้าลงค่ะ
ค่ะในเรื่องของการจัดจำหน่ายเห็นว่ายอดขายทะลุเป้ามากเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องยกความดีทั้งหมดนะคะให้ท่านประธานบริหารค่ะ เดี๋ยวท่านประธานบริหารก็จะตอบคำถามนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ ยอดขายของเรานะคะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม ระดับชั้นนะคะเพราะว่าสินค้าดีมีคุณภาพทำให้ผู้บริโภคได้มีการซื้อซ้ำนะคะก็ทำให้ผู้ที่ทำกับบริษัทของเราเกิดก่อรายได้ ก็ ประสบความสำเร็จจนมีงานในวันนี้และงานในวันนี้ก็เป็นงานที่สำคัญอีกงานหนึ่งก็คืองานวันเกิดของท่านประธานกรรมการนะคะท่านดร.ปิยนันท์นะคะซึ่งเป็นวันเกิดของท่าน มีแขกผู้มาร่วมงานมากเป็นที่น่ายินดีว่าท่านเป็นที่รู้จักของทุกคนที่อยู่ในวงการ หลายๆหลายๆที่นะคะก็บริษัทบีมอร์ ไลฟ์ ฝากไว้ใครที่ยังไม่ได้มาสมัครก็ขอให้มาสัมผัสกับบริษัทนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะอยากถ้าเกิดว่าใคร ที่ต้องการชิมกาแฟหรือว่าผลิตภัณฑ์ของทาง บีมอร์ ไลฟ์ อะค่ะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนหรือว่าใครก็ตามที่อยากเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายค่ะสามารถติดต่อแล้วก็ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็เราบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ ของเรานะคะ มี Facebook นะคะ มีเพจใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกหลายช่องทางในส่วนของที่เราเตรียมความพร้อมไว้ให้นะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ เราต้องการให้ไปทั่วโลก เนื่องจากว่าเรามีจุดแข็งทางด้านสมุนไพร แล้วก็มีความชำนาญกว่า 20 ปี และเราต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้น บีมอร์ ไลฟ์ เกิดมาเพื่อที่จะมาร่วมกันสร้างสุขภาพดีให้กับสังคม แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ
โอเคค่ะ